สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอครับ อุ๊งอิ๊งเล่นใหญ่เกินเบอร์ ไล่ทุบแบงก์ชาติ กระแสตีกลับ สงครามเย็นเพื่อไทยธนาคารแห่งประเทศไทยจบยาก เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แกนนำรัฐบาลเพื่อไทย ออกมาดาหน้าปกป้องอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นการใหญ่ หลังโดนวิจารณ์ถล่มเละ กรณีอุ๊งอิ๊งเล่นใหญ่เกินเบอร์ใช้เวทีอีเวนต์การเมืองของพรรคเมื่อ 3 พฤษภาคม อ่านโพยตามสคริปต์ที่คนเขียนมาให้ ด้วยการอัดธนาคารแห่งประเทศไทยว่า ความเป็นอิสระของแบงก์ชาติเป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ จนทำให้กระแสตีกลับทัวร์ลงอุ๊งอิ๊งอย่างหนัก เพราะมองว่า อุ๊งอิ๊งที่ยืนอ่านสคริปต์ดังกล่าว ไม่ได้รู้เรื่องเศรษฐกิจอย่างแท้จริง เอาเรื่องปัญหาหนี้มาพูดแบบเหมารวม ทั้งที่ต้องแยกกันระหว่างหนี้สาธารณะกับหนี้ครัวเรือน รวมถึงดูจากสิ่งที่อุ๊งอิ๊งพูดแล้วน่าจะเป็นคนที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องข้อกฎหมายและหลักความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะธนาคารกลางของประเทศเสียงวิจารณ์ที่ดังอื้ออึงทำเอาอุ๊งอิ๊งเสียทรงไปครั้งใหญ่จากการผิดคิวเล่นใหญ่เกินเบอร์ แทนที่จะเป็นเวทีที่เรียกเรตติ้งสร้างภาพลักษณ์ความเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคแกนนำรัฐบาลแต่กลับเป็นการเสียแต้มยับเยิน ยิ่งถ้าเอาประวัติศาสตร์ประวัติการทำงานของอุ๊งอิ๊งไปเทียบกับเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยิ่งเทียบไม่ติดห่างชั้นกันแบบฟ้ากับเหว ถือเป็นอีกเวทีการเมือง ที่อุ๊งอิ๊งเพื่อไทยพลาดเต็มๆดังนั้นแม้ต่อให้เศรษฐาภูมิธรรมจะดาหน้าออกมาอุ้มแพทองธารลูกสาวนายใหญ่ทักษิณชินวัตรทำนองว่า เป็นการแสดงความเห็นที่สามารถทำได้ไม่ได้เป็นการบีบธนาคารแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะภูมิธรรมที่ย้ำว่า แบงก์ชาติไม่ใช่องค์กรที่แตะต้องไม่ได้ แต่ดูแล้วการพยายามออกมาปกป้องของเศรษฐาภูมิธรรมไม่ได้ช่วยกอบกู้เครดิตการเมืองของอุ๊งอิ๊งให้ดีขึ้นได้แต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ท่าทีของคนในรัฐบาลเพื่อไทยที่ออกมาทิ่มแทงควงหมัดใส่เศรษฐพุทธผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีให้เห็นมาเรื่อยๆในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมาของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาในช่วงเป็นนายกควบรัฐมนตรีคลัง ที่ไล่ทุบธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างหนัก กิตติรัตน์ ณ ระนองที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผ่าภูมิโรจนสกุลรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตั้งแต่สมัยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจนตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยการคลัง พิชัย นริธพันธ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีพลังงานจนมาถึงตอนนี้องค์อิงแพทองธารและภูมิธรรมบิ๊กเพื่อไทย ส่วนพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังที่เคยมีประสบการณ์เป็นบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยมาก่อนและมีความเข้าใจเรื่องบัญชีการเงินเป็นอย่างดี จนเคยเป็นนายกสมาคมผู้สอบบัญชีแห่งประเทศไทยมาแล้ว และต่อจากนี้จะต้องทำงานร่วมกับผู้ว่าแบงก์ชาติโดยตรงจะร่วมวงขย่มเขย่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยหรือไม่ต้องรอดูหลังจากนี้ กระนั้นประเมินสถานการณ์โดยรวมแล้วเชื่อได้ว่า สงครามเย็นระหว่างคนในรัฐบาลเพื่อไทยกับเศรษฐพุทธผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคงมีให้เห็นต่อจากนี้เรื่อยๆ ตราบใดที่ผู้ว่าแบงก์ชาติยังคงมีท่าทีไม่ตอบรับสัญญาณที่ฝ่ายการเมืองส่งออกมาโดยเฉพาะการให้คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ลดดอกเบี้ยนโยบาย รวมถึงผ่อนคลายเรื่องเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อ เชื่อได้ว่าหากธนาคารแห่งประเทศไทยกนง.ไม่ทำตามธงที่ฝ่ายการเมืองส่งมา สงครามเย็นระหว่างฝ่ายการเมืองกับธนาคารแห่งประเทศไทยย่อมมีต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วรัฐบาลเพื่อไทยโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจก็เคยมีปัญหาเรื่องแนวคิดนโยบายไม่ตรงกับผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยมาให้เห็นหลายต่อหลายครั้ง อย่างสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในช่วงที่กิตติรัตน์ ณ ระนองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็เคยกดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยที่ตอนนั้นผู้ว่าคือดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลลดดอกเบี้ยนโยบายและทำให้เงินบาทอ่อนค่าโดยฝ่ายการเมืองอ้างว่าเพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจการส่งออกแต่สัญญาณที่ส่งไปไม่ได้รับการตอบสนอง ทำเอากิตติรัตน์ขุนคลังไม่พอใจอย่างมาก ถึงขั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าคิดจะปลดผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยออกจากตำแหน่งทุกวัน หรือแม้แต่สมัยรัฐบาลพรรคพลังประชาชนที่มีสมัครสุนทรเวชเป็นนายก ตอนนั้นสุชาติธาดาดำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เคยมีข่าวว่ามีปัญหาเรื่องแนวคิดการทำงานที่ไม่ตรงกับธาริสาวัฒนเกตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในเรื่องการใช้เงินจากกองทุนสำรอง และหากย้อนไปไกลกว่านั้นในช่วงปี 2544 ยุครัฐบาลไทยรักไทย สมัยทักษิณเป็นนายก และมีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็เคยปลดหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลจากเก้าอี้ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมาแล้ว จากปัญหาแนวคิดเชิงนโยบายหลายเรื่องไม่ตรงกัน เช่น นโยบายค่าเงินบาท เกณฑ์การปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ รวมถึงเรื่องดอกเบี้ย โดยหากมองย้อนประวัติศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายการเมือง คือรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่าตั้งแต่มีการตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้นในปีพ.ศ. 2485 อย่างเช่นยุครัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่มีขุนคลังคู่ใจคือสมหมายหุ่นตระกูลหรือปู่สมหมายที่สร้างผลงานเอกอุในยุคนั้นคือการลดค่าเงินบาทที่ตอนแรกคนด่ากันทั้งเมืองแต่เมื่อเวลาผ่านไปกลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องทำให้ประเทศไทยพ้นวิกฤตเศรษฐกิจ ยุคนั้นสมหมายมีปัญหาการทำงานชนิดขัดแย้งกันหนักกับนุกูลประจวบเหมาะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจนสมหมายปลดนุกูลออกจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย จนต่อมานุกูลเขียนจดหมายในวันสุดท้ายของการทำงานที่มีเนื้อหาตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นอิสระของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารแห่งประเทศไทยที่ต้องไม่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของฝ่ายการเมืองผมหวังอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมคงจะไม่เป็นการสร้างแบบอย่างที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต แบบอย่างที่ไม่ดีนั่นก็คือผู้ว่าการนั้นจะต้องยอมอยู่ภายใต้การครอบงำเป็นที่พอใจของนักการเมืองถึงจะอยู่ได้ เมื่อใดก็ตามธนาคารแห่งประเทศไทยปราศจากอิสระภาพในการดำเนินนโยบายต่างๆตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายเมื่อใดก็ตามผู้ว่าการจะต้องคอยเอาอกเอาใจนักการเมืองจึงจะอยู่ในตำแหน่งได้เมื่อนั้นศักดิ์ศรีของธนาคารชาติจะไม่มีเหลือ ทำนบกั้นความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของประเทศจะพังทลายไปอีกทำนบหนึ่ง อ้างอิงจากภาคนิพนธ์เรื่องระดับความเป็นอิสระของธนาคารกลางและปัจจัยที่ส่งผลกรณีศึกษาธนาคารแห่งประเทศไทยโดยนายสุพฤษสุวรรณิกคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อย่างไรก็ตาม เรื่องการปลดผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในปัจจุบันไม่ง่ายเหมือนในอดีต เพราะในยุครัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ได้มีการแก้ไขยกร่างพรบธนาคารแห่งประเทศไทยพ.ศ. 2551 ขึ้นมาใหม่เกือบทั้งฉบับ อันเป็นกฎหมายที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นจากฝ่ายการเมือง ทำให้การบริหารงานในด้านต่างๆของธนาคารแห่งประเทศไทยโปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะการให้อำนาจรัฐมนตรีคลังเพียงแค่การกำกับดูแลโดยทั่วไปซึ่งกิจการของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ไม่ใช่การบังคับบัญชาธนาคารแห่งประเทศไทยและผู้ว่าเหมือนก่อนหน้านั้น ที่สำคัญมีการแก้กฎหมายเรื่องการปลดผู้ว่าแบงก์ชาติ จากเดิมการปลดผู้ว่าแบงก์ชาติ หรือการให้พ้นจากตำแหน่ง เป็นไปตามมาตรา 19 พรบธนาคารแห่งประเทศไทย 2485 คือพระมหากษัตริย์ทรงถอดถอนตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรี แต่กฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทยฉบับปัจจุบัน การปลดผู้ว่าแบงก์ชาติทำได้ยากมาก เพราะมีการเขียนไว้ในพรบธนาคารแห่งประเทศไทยมาตรา 28/19 ระบุว่า การให้ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยพ้นจากตำแหน่งในลักษณะการให้พ้นจากตำแหน่งหรือปลดออกนั้นจะทำได้2กรณีคือ วงเล็บ 4 คณะรัฐมนตรีมีมติให้ออกโดยคำแนะนำของรัฐมนตรี เพราะมีความประพฤติเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงหรือทุจริตต่อหน้าที่ วงเล็บ 5 คณะรัฐมนตรีมีมติให้ออกโดยคำแนะนำของรัฐมนตรี หรือการเสนอของรัฐมนตรี โดยคำแนะนำของคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะบกพร่องในหน้าที่อย่างร้ายแรง หรือหย่อนความสามารถ โดยมติดังกล่าวต้องแสดงเหตุผลในการให้ออกอย่างชัดเจน เมื่อดูตามกฎหมายแบบนี้ ดังนั้นกองเชียร์เศรษฐพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็สบายใจได้ว่า โอกาสที่จะกลายเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ถูกฝ่ายการเมืองปลดจากตำแหน่งเป็นคนที่ 5 ต่อจากโชติคุณเกษม นุกูลประจวบเหมาะ กำจรสถิรกุล หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล น่าจะทำได้ยาก เพราะกฎหมายสร้างเกราะคุ้มกันไว้แน่นหนา หลังก่อนหน้านี้ไปกล่าวเปิดใจระหว่างพิธีรับมอบทองคำแท่งเข้าคลังแผ่นดินเมื่อ 30 เมษายนที่ผ่านมากับวรรคทอง รัฐบาลมาแล้วไป ผู้ว่าก็มาแล้วก็ไป แต่สถาบันองค์กรธนาคารแห่งประเทศไทยต้องอยู่ และต้องอยู่อย่างเข้มแข็ง เพราะหากธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้ว่าแบงก์ชาติยึดมั่นในหลักการทำงาน ที่จะต้องทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะธนาคารกลาง ต้องเป็นเสาหลักในการเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเงินในระบบเศรษฐกิจ โดยไม่ยอมให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงโดยการรับสัญญาณหรือคำสั่งให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ถูกต้อง และจะเกิดผลเสียกับประเทศชาติเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ